มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตก หนักไหมหลวงตาก็ไม่หนักสักเท่าไหร่นะ เรื่อยๆตกมา ปล่อยๆแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้น ดีแต่ว่าไม่มีลม ลมไม่มาคราวนี้มาแต่ฝน ฝนตกลงมาก็ทำให้ความ เกิดความชุ่มชื่นเบิกบาน สัตว์สาวาสิ่งต่างๆก็มีอาหาร มีแมลงแมลงก็ออกหากินโดยเฉพาะแมลงเม่า แมลงเม่าเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก็ถึงแก่ความตายเลยนะ ทำไมถึงแก่ความตายล่ะมันมาไต่มาตอมไฟ ตอมไปตอมมาบินไปบินมาชนหน้าชนหลังปีกก็หล่น ไต่ไปตามพื้น ไก่ตื่นขึ้นมาก็มาจิกมากินตาย นี่แหละเรียกว่า ผู้แข็งแรงกว่า ย่อมชนะ ผู้อ่อนแอก็พ่ายแพ้ ในโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ ใครแข็งแรงก็อยู่ได้ ใครอ่อนแอก็ตกเป็นเบี้ยล่างของเขา เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกตัวเองให้แข็งแรงแข็งแกร่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเบียดเบียนไปใช้กำลังเบียดเบียนผู้อื่นนะ ผู้ที่ชอบใช้กำลังเบียดเบียนผู้อื่น เรียกว่า ใช้ชีวิตเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันใช้กำลังต่อสู้กัน มันไม่มีสติไม่มีปัญญา มนุษย์เราเนี่ยเป็นผู้มีสติมีปัญญาดี ก็จะอยู่กันด้วยความรักด้วยความเมตตา แต่ก็นั่นแหละท่านทั้งหลายนะ มนุษย์ส่วนหนึ่งก็ยังขาดศีลขาดธรรม ขาดศีลขาดธรรมขาดศีลเป็นเครื่อง บังคับจิตบังคับใจขาดธรรมเป็นเครื่องปฏิบัติเป็นข้อปฏิบัติ ก็เลยต้องใช้กำลังต่อสู้กันเบียดเบียนกัน นะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรณรงค์นำธรรมะ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มาประพฤติปฏิบัติ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีคุณโดยส่วนเดียว คือรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติ ไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่วที่ต่ำเรียกว่าเป็นเครื่องป้องกัน และเป็นเครื่องส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นสูงยิ่งขึ้นไปสูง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  สูงนี่คือจิตใจสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆใครประพฤติปฏิบัติธรรมการประพฤติปฏิบัติธรรมการทำความดีอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นการขัดเกลาจิตใจของเรา เราปฏิบัติตอนไหนเราฝึกตอนไหนเราทำความดีตอนไหน เราก็ขัดเกลา ชีวิตของเราจิตใจของเราในขณะนั้นในตอนนั้น ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยถ้าผู้ฉลาดก็จะได้ขัดเกลาจิตใจตัวเราเองเลยนะอย่างผู้ปฏิบัติธรรมพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นโยมเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งหลาย ตื่นเช้าตั้งแต่เช้ามืดก็จะพากันทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญสมาธิภาวนา เพื่อขัดเกลาจิตใจ ให้สะอาดหมดจด ต้องขัดทุกวันในหลวงตาต้องขัดทุกวัน ขัดทุกวันเกลาทุกวันเหมือนเราอาบน้ำนั่นแหละยังต้องอาบทุกวันเลย นะ ผมไม่ได้อาบทุกวันนะหลวงตานะอาบวันเว้นวันอ้าว อันนั้นก็เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ฉลาดเป็นคนที่ไม่ฉลาดไม่รู้จักขัดเกลา สังขารร่างกายตัวเองขนาดถ้วยโถโอชาม เรามาใส่อาหารแล้ว เราจะต้องขัดต้องล้างต้องอะไรทุกวัน สิ่งภายนอก ถ้าเราไม่รู้จักรักษาดูแลตัวเองมลทินมันก็เกิดนะ มลทินภายนอกก็คือพวกของสกปรกทั้งหลายเนี่ยมาจับตามสังขารร่างกายของเรามลทินภายในก็คือกิเลสความเศร้าหมองต่างๆมาเกาะจิตเกาะใจเราทำให้ใจเราเป็นสนิม ดังนั้นเราต้องขัดเกลาทุกวันทุกวันต้องหมั่นทำความดีทุกวัน การทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการขัดเกลาจิตขัดเกลาใจ ให้ใจมันผ่องใส ให้ใจหลุดจากความเศร้าหมองต่างๆนะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำความดีต่างๆทำบุญทำกุศลปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่ เราต้องเข้าใจว่าเราทำเพื่อขัดเกลาตัวเราเอง เพื่อละ กิเลสเพื่อละกิเลสเราอย่าไปทำเพื่อหวัง อยากจะได้เงินอยากจะได้ทองหวังจะให้คนชมหวังจะให้เกิดลาภเกิดผลอันนั้นมันเป็นผลพลอยได้ เป็นผลพลอยได้ทั้งนั้น อย่างหลวงตาตื่นเช้าขึ้นมาหลังจากทำกิจอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนี่ ทำกิจอะไรต่างๆนั้นก็ไม่ได้ทำเพื่อให้คนชม แต่ทำเพื่อขัดเกลาตัวเราเองกวาดวัดกวาดว่าทำเพื่อให้มันเกิดความสะอาด เก็บขยะเพื่อให้เกิดความสะอาด นะเรียกว่า บริจาคสิ่งของให้คนนั้นคนนี้ก็เพื่อให้มันเกิดความ เรียกว่าเป็นการขัดเกลาตัวเองนะให้มันจิตใจเราสะอาดขึ้น ให้อาหารหมาให้อาหารแมวให้อาหารสัตว์สาวสิ่งต่างๆนี่ ก็เรียกว่า เพื่อช่วยเหลือมันให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปอีก แม้เราไม่ให้มันก็หาอยู่หากินของมันได้นะแต่ว่าเมื่อมันมาอาศัยเรา แล้วก็ควรจะช่วยเหลือเจือจุนมันไป คนส่วนมากนี่ จะไม่ได้ทำความดีเพื่อความดีจะไม่ได้ทำบุญเพื่อบุญส่วนมากจะทำเพื่อเอา นะทำเพื่อเอาอย่างไรเอาอย่างเช่นเราจะทำบุญอะไรสักอย่างนี่เราก็ต้องอธิษฐานก่อน สาธุสาธุ อธิษฐานก็อธิษฐานได้อยู่แต่ว่าอธิษฐานให้มันถูกต้องนะแต่ส่วนมากจะอธิษฐานไม่ถูกต้องอย่าทุสาธุสาธุขอผลศีลผลทานนี้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าร่ำรวยด้วยเถิด ให้ข้าพเจ้าร่ำรวยให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนด้วยเถิดนี่ เรียกว่าเป็นการ ตั้งจิตอธิษฐานที่ไม่ถูกต้องนะเรียกว่าทำเพื่อหวังทำเพื่อหวังเราต้องทำเพื่อการขัดเกลา เพื่อการขัดเกลากิเลสอยู่ในจิตในใจของเรา นะอย่างครั้งหนึ่งมีกลุ่มสตรีจำนวน500คน นะพากันไปวัด ไปทำอะไร ไปรักษาศีลนะวันนั้นเป็นวันอุโบสถก็พากันไปรักษาศีล รักษาศีลนะโอ้สตรีกลุ่มนี้เนี่ยตั้งอกตั้งใจอย่างมากทีเดียว นะเรียกว่าพากันรักษาศีลแล้วก็พากันสวดมนต์บ้างเดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้าง นางวิสาขามหาอุบาสิกาไปเห็นเข้า ก็เลยเข้าไปถามรู้สึกว่ามันศรัทธาเลื่อมใสไอ้พวกท่านทั้งหลายมารักษาศีลนี่เพื่อประโยชน์อะไรหรือ คนแก่คนเฒ่าก็จะบอกว่า เพื่อให้ได้ ทิพยสมบัติให้ไปเกิดในสวรรค์เนี่ยให้ได้ทิพยสมบัติให้ไปเกิดในสวรรค์อยากขึ้นสวรรค์อยากขึ้นสวรรค์เนี่ยที่มารักษาศีลอยากขึ้นสวรรค์อ้าวแล้วพวกเธอล่ะเนี่ยกลุ่มแม่บ้านทั้งหลายก็บอกว่าโอ้ยมารักษาศีลนี่ตั้งจิตปรารถนาว่าขออย่าให้ผัวของฉันอย่าให้สามีของฉันนี่ไปมีเมียน้อยด้วยเถิด ตั้งจิตปรารถนาไม่ให้สามีไปมีเมียน้อย เอาละพวกเธอล่ะ พวกเธอล่ะ ที่แต่งงานใหม่นี่ที่ยังหนุ่มๆอยู่เลยเนี่ยอ๋อรักษาศีลเพื่อที่จะ ตั้งจิตปรารถนาว่าให้ได้ลูกให้ได้ลูกคนแรกให้เป็นลูกชายนะขอให้เป็นลูกชายด้วยเถอะนะปรารถนาแล้วเธอล่ะ สาวน้อยทั้งหลายนี่วัยยังวัยรุ่นอยู่เลยนี่มารักษาศีลเพื่ออะไร โอ้รักษาศีลเพื่อให้ได้แต่งงานตอนยังวัยหนุ่มวัยสาวอยู่ไม่ให้เป็นสาวแก่สาวเทื้อ ให้ได้แต่งงานเร็วๆเจ้าข้าเนี่ยนางวิสาขาก็ชื่นชมอนุโมทนาสาธุแล้วก็นำเรื่องราวนั้นไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าโอ้หญิงเหล่านี้เนี่ย ยังประมาทอยู่ ยังประมาทยังไงก็เพราะว่าเธอทั้งหลายเนี่ยยังปรารถนาอยู่ในวัฏฏะสงสารอยู่การประพฤติปฏิบัติของเธอไม่ได้เป็นไปเพื่อลดละกิเลสเลยแต่เป็นการเพิ่มพูนกิเลสให้มันเกิดในวัฏฏะสงสารเป็นไปเพื่อความทุกข์อยู่ การรักษาศีลการทำความดีมันต้องลดละ ต้องเป็นการออกจากทุกข์ไม่ใช่เวียนไปเพื่อหาความทุกข์ ต้องออกจากทุกข์ในวัฏฏะสงสาร ต้องทำเพื่อละไม่ใช่ทำเพื่อเอาทำเพื่อเสียสละไม่ใช่ทำเพื่อเอาอย่างนี้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นให้เรากำหนดจดจำไว้เลยว่าเราทำความดีอะไรต่างๆเราทำเพื่อละทำเพื่อเสียสละ ทำเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราเอง นะเพราะฉะนั้นให้จดจำไว้นะประโยคนี้ว่าทำดีทำบุญทำกุศลปฏิบัติธรรมนี่เพื่อละกิเลสอยู่ในจิตในใจไม่ใช่เพื่อให้คนชื่นชมไม่ใช่เพื่อลาภเพื่อผล ไม่ใช่เพื่อเงินเพื่อทองเพื่อชื่อเพื่อเสียงอะไรต่างๆสิ่งเหล่านั้นเป็นผลพลอยได้ จริงๆเราทำความดีเนี่ยเราก็ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วทำได้อะไรนะได้ความเอิบอิ่มใจนะบุญมันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราอยู่แล้ว ดังคำที่ท่านประพันธ์ไว้บอกว่าทำดีสำเร็จได้ดังใจดวงจิตย่อมผ่องใสสุขล้ำ รางวัลใช่อื่นไกลคือจิตสุขนาใครจักอวยลาภซ้ำห่อนสู้ใจเกษมนี่ เราทำดีเนี่ยเราทำดีทำอะไรที่เป็นความดีทำอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลนี่มันได้อยู่แล้วได้ความเอิบอิ่มใจได้ความสบายอกสบายใจเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปหวังเพื่อที่จะเอานั่นเอานี่นะต่อไปนะให้ทำดีไปเถิดนะใครจะชื่นจะชมใครจะ ทำยังไงก็แล้วแต่เขานะแต่เรื่องการทำความดีเป็นหน้าที่ของเรา ทำเพื่อ ละกิเลสอยู่ในจิตในใจของเราเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราอย่างนี้เราก็สบายใจสามารถทำความดีได้ทุกเมื่อทุกในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่ออะไรที่จะเป็นความดีงามเพื่อขัดเพื่อเกลาจิตใจของเราเนี่ยทำไปเถิดนะท่านทั้งหลายนะทำไปเถิดแล้วมันจะเกิดผลกับจิตกับใจเราใจเราก็จะใสสะอาดตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร